ไปตรงนั้นแหละตรงนั้นแหละซ้อมตรงนั้นแหละไม่ต้องออกมาซ้อมตรงนั้นแหละ ให้มันซ้อมเองไม่ต้องกลัวเจ็บ ไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องเดี๋ยวก็ล้มทั้งคู่หรอก เรียนไม่ไม่กล้าไม่กล้าลื่นกัน
อืม
ยังไม่กล้าผายเราออกกกาแล้ว
ออกกาชนน้อง อืมเก่งมากเลยเด็กผู้หญิงคนนี้ ตัวกางเกงออกัสตลกดีเนาะลายนะ ออกัสไปไวกว่าบุรีเนาะ
อืม โอ้รีกลัวกลัวไม่กล้า
เนาะ
อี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 เรียนแบบนี้แบบสเก็ตน้ำแข็งว่าสเก็ตน้ำแข็งต้องไอ้ไอ้นี่ไม่นี่ลื่นไปมันคนละแบบมันคนละแบบตามล้อล้อมันเลย
ใช่ ไปตามไปตามธรรมชาติ
โอ้ลี่ มันจะเดินหรอแบบสเก็ตน้ำแข็งมันคน มันคนละแบบเลย
มาละ
ไงยังไงดีกว่านี่ดีกว่าเลยสเก็ตน้ำแข็งดีกว่า ล้มทั้งคู่ใช่ไหมไอ้นี่ไม่ไอ้นี่ไม่หนาวใช่ไหมไอ้นู่นหนาวใช่ไหมสองร้อยอะสามบาทใช่ไหม เออสี่ห้อย แต่
กว่าจะคืบคลานมา <laughs> คนอื่นไปถึงไหนแล้ว
อืมอืม
แสดงการว่าเล่นก็อีกก็หลายวันอยู่ไหมอ่ะ
ฮะ
ล้มจนขาเขียว
ไม่ก่อนไอ้แบบนั้นเราง่ายหรอก
เป็นสี่ล้อไหม
สี่ล้ออะไรง่ายนี่มันล้อสี่นี่สามล้อแถวเลยนั่นสองแถวสองแถวยังง่ายกว่ายัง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 เขียวช้ำเลย
สี่ล้อ แถวเดียว ใช่ อาการไอซ์สเกตนี่เขาเรียกอะไร
เออนั่นแหละเออนั่นแหละเออนั่นแหละถูกแล้วถูกแล้วถูกแล้ว ไม่ได้เดิน เลื่อนเลย
กลัว
ไม่ต้องกลัวเจ็บไม่เจ็บ เออถูกแล้วถูกแล้วถูกแล้วเออถูกแล้วถูกแล้วเออถูกแล้วเออนั่นแหละถูกแล้วถูกแล้ว
มาไม่ออกมาพี่มาเล่นเองมั่งอ่ะ
ผู้ใหญ่ของเด็กไม่ได้ของผู้ใหญ่
ให้เด็กๆเล่นไง
มามาก็เล่นได้
ไม่ได้ของมีผู้ใหญ่เล่นที่ไหนอ่ะ
เดี๋ยวประมาณ เริ่มได้แล้วเริ่มได้แล้ว
มันต้องใช้ลื่นเอา
นี่เริ่มมาชั่วโมงได้ไหมมา สี่สิบนาทีครึ่งชั่วโมงได้ไหม ถ้าถามเด็กไปสงขลาเลยจะมาเล่นโรลเลอร์เบลดเด็กลึกเด็กบอกโรลเลอร์เบลดนะ
เออ สงขลาไม่มีอะไร
อยากเล่นตั้งนานละ
ก็อยากเล่นก็มาเล่นนี่
ไม่จะพาไปดูสวนสวนแพะสวนแกะที่ว่าส่งลิงก์ให้ดูอะ
นี่ดีกว่าไม่ร้อน ก็ดินฟ้าอากาศบอกฝนตกฟ้าร้องโยดูดูถูแล้วเมื่อวานบอกแล้วสองสามวันนี้ฝนจะตกช่วง
ดูล่ะถ้าพรุ่งนี้ว่างหรือไงอากาศดีๆค่อยไป
เออ เล่นตรงนี้ก็ได้ก็สนุกแล้วนะ สนุกกว่าไปเที่ยวสงขลาไหม อันไหนสนุกกว่า อะไรที่นี่สนุกกว่าเห็นไหมบอกแล้วเด็กก็มาไม่
เออ อ่าไปได้แล้วนะชั่วโมงได้นะ
ไปได้แล้ว
แต่ถ้าสายนี้ออกกันดีกว่านะ <laughs> ดูออกกัน
นี่เริ่มได้แล้ว
ปิดกล้องเลย
มา
เป็นไงอ่ะแต่ว่า
มีตรงนี้ เก่งนะ เอาไม่เอา หายไปเลยหายไปเลย
เก่งมากเก่งมาก ค่ะค่ะค่ะ
เก่งมากเลยเก่งโอเคโอเค